สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าของคริสตจักรธารแห่งชีวิตเกาะสมุยนะครับพี่น้อง เอเมน ก่อนเริ่มนมัสการพี่น้องหันไปทักทายคนข้างๆดีครับไหมครับพี่น้อง หันไปทักทายกันคนด้านซ้ายด้านขวาว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือคุณ
พระเจ้าจะช่วยเหลือคุณ
เอเมนด้านหน้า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 ของเราบอกว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมชีวิตของคุณ
พระเจ้าทรงจัดเตรียมชีวิตของคุณ
เอเมนนะครับพี่น้องใครเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมชีวิตบอกเอเมน
เอเมน
เอเมนนะครับผมเอเมนก่อนเราจะเริ่มนมัสการขอให้พี่น้องลุกขึ้นยืนนะครับผมที่เราจะ สงบจิตใจของเราในเช้าวันนี้ที่เราจะละความกังวลต่างๆละ ความเครียด ที่เกิดขึ้นในอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่เราจะให้เวลานี้เป็นเวลาที่เราจะแสวงหาพระเจ้าเป็นเวลาที่เราจะ อยู่กับพระเจ้านะครับพี่น้องให้เรามีจิตใจที่จะโฟกัสพระเจ้าจดจ่อที่พระเจ้าของเราร่วมกันนะครับก่อนเริ่มการนมัสการให้เราอธิษฐานร่วมกันครับพี่น้อง เอเมน สาธุการแด่พระเยซูคริสต์เจ้าพระบิดาผู้สถิตในฟ้าสวรรค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับการช่วยเหลือ ในทุกๆวันที่ผ่านมา ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมทุกอย่างทรงเป็นผู้เริ่มต้นสิ่งดีทุกอย่างให้กับชีวิตของลูก ขอพระองค์โปรด ทรงช่วยเหลือให้ ที่ลูกนั้นจะเข้ามานมัสการพระองค์ที่ แผ่นดินของพระองค์นั้นจะตั้งอยู่ในจิตใจของลูก ขอพระองค์โปรด เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายในจิตใจของลูกตอบคำอธิษฐานของลูกผ่านการนมัสการของลูก และขอให้ลูกนั้น ถ่อมตัวลง ที่ลูกจะรู้ถึงความดีงามของพระองค์ ว่าพระองค์นั้นทรงจัดเตรียม ทรงเป็นผู้จัดเตรียมสิ่งดีๆให้กับชีวิตของลูก และพระองค์ทรงเป็นผู้อารักขา ในชีวิตของลูกที่ลูกนั้น จะหันไปทางไหนก็ลูกจะรู้ว่าพระองค์ทรงช่วยเหลือพระองค์ทรงอารักขาชีวิตของลูกอยู่ ลูกขออธิษฐาน และฝากความวางใจนี้ สรรเสริญแด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ หลายครั้งในชีวิตใช่ไหมครับน้องที่เรารู้สึกว่าการเป็นคริสเตียน นั้นยาก เรารู้สึกว่าการทำตัวให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า นั้นยากเหลือเกินนะพี่น้องแต่ในพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่1ข้อที่6เนี่ย ได้ทรงบอกกับเราไว้ว่า พระองค์ ผู้ซึ่งเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่าน พระเจ้าเริ่มสิ่งดีๆไว้ในพวกเราทุกๆคนนะครับพี่น้อง และพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จ จนถึงวัน แห่งพระเยซูคริสต์ นั้นเสด็จกลับมา ในวันนี้ไม่ว่าเราจะอยู่จุดเริ่มต้น หรือเรากำลังรู้สึกท้อใจในระหว่างทาง ขอให้เรา จำไว้ว่า เราไม่ได้เดินอยู่คนเดียวครับพี่น้อง พระเจ้าผู้ทรงเริ่มการดีในชีวิตของเรา จะไม่ทอดทิ้งเรา พระองค์จะไม่ให้พี่น้องเดิน อย่างลำพังพี่น้อง พระองค์จะนำชีวิตของพี่น้อง ไปยังจุดที่พี่น้อง ไปยังจุดที่พระองค์ทรงวางไว้ ให้เรายืนขึ้นและร้องออกมาด้วยความเชื่อของเรา ถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ทรงเริ่มการดีในชีวิตของเรา จากวันแรกที่เริ่มต้นมา ผ่านเวลามานานเท่าไร เรายังคงก้าวไป ไม่หยุดยั้ง ประกาศพระนามพระเจ้ายิ่งใหญ่ ส่งต่อไปให้คนมากมาย ได้มองเห็นความรักของพระองค์ แม้ยากสักเพียงไหน เราจะไม่ยอมท้อใจ ยังคงมั่นใจในพระสัญญา พระเจ้าผู้เริ่มการดีไว้ จะทำให้สำเร็จจนถึงวันของพระเยซู ผู้ทรงฤทธา ขอบคุณในวันที่ผ่านมา มองไปข้างหน้ามุ่งไปให้ถึงเส้นชัย ให้เป็นที่พอพระทัย พระองค์เอเมนฮาเลลูยา มีปัญหาเข้ามามากมายแต่จิตใจยังคงแข็งแกร่ง พระองค์เติมเรี่ยวแรงให้ก้า ไป ประกาศพระนามพระเจ้ายิ่งใหญ่ ส่งต่อไปให้คน ได้มองเห็นความรัก แม้ยากสักเพียงไหน แม้ยากสักเพียงไหน เราจะไม่ยอมท้อใจ ยังคงมั่นใจในพระสัญญา พระเจ้าผู้เริ่มการดีไว้ จะทำให้สำเร็จจนถึงวันของพระเยซู ผู้ทรงฤทธา ขอบคุณในวันที่ผ่านมา มองไปข้างหน้ามุ่งไปให้ถึงเส้นชัย ให้เป็นที่พอพระทัย พระองค์พระเจ้าผู้ทรงเริ่มการดีไว้ในชีวิต พระเจ้าผู้เริ่มการดีไว้ จะทำให้สำเร็จจนถึงวันของพระเยซู ผู้ทรงฤทธา ขอบคุณในวันที่ผ่านมา มองไปข้างหน้ามุ่งไปให้ถึงเส้นชัย ให้เป็นที่พอพระทัย พระองค์ให้เป็นที่พอพระทัยแด่พระองค์ ให้เป็นที่พอพระทัย พระองค์เอเมนให้เป็นที่พอพระทัยพระองค์ด้วยเถิดพระองค์ให้เป็นที่พอพระทัย พระองค์ เอเมนฮาเลลูยาขอให้ลูกนั้นเป็นที่พอพระทัยแด่พระองค์ เอเมนเราตบมือถวายเกียรติแด่พระเจ้าร่วมกัน เอเมนขอให้ชีวิตของเรานั้นเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและให้ทุกๆวันเป็นการสรรเสริญแด่พระเจ้าของเราร่วมกันนะครับพี่น้อง เอเมน เอเมนพี่น้องในเช้าวันนี้ให้เราชูมือขึ้นมา ชูมือขึ้นมาสรรเสริญแด่พระเจ้าของเราร่วมกัน เพราะชีวิตของเรานั้นถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญและ ถูกสร้างมาเพื่อยกย่องพระนามของพระองค์ร่วมกัน ฟังเสียงได้ยินไหมเพลงสรร รวมเป็นเสียงไปทั่วฟ้าสุดแผ่นน้ำสูงลงมาจนต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบก้องกังวานทั่วสวรรค์พี่น้องเปล่งเสียงออกมา แผ่นดินก้มกราบลงเป็นสถานนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเราเราชูมือขึ้นมาเราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าและยิ ผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามรวมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ รวมกันเราผูกพันจิตวิญญาณต่อหน้าบัลลังก์เราเป็นเหมือนทุกทำนองลบคำค้านถวายใจเพื่อบูชาร้องว่าฮาเลลูยามอบทุกสิ่งแด่พระองค์แผ่นดินจะก้มกราบเพื่อนมัสการพระองค์แผ่นดินจงกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเรา เราชูมือขึ้นเราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าและยิ้มผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามรวมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเราชูมือขึ้นมาถวายเกียรติแด่พระองค์เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าและยิ้มผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามรวมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญทุกคนเข้ามาฉลองแด่พระองค์ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือ เอเมนทุกคนเข้ามาฉลองแด่พระองค์ ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ เอเมนเราจะร่วมสรรเสริญแด่พระเจ้าของเราร่วมกันเอเมน เอเมนแด่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ผู้สถิตในฟ้าสวรรค์ ใครเชื่อมั่นในพระองค์บอกเอเมน
เอเมน
เอเมนเราเชื่อมั่นเสมอว่าแผ่นดินของพระองค์จะตั้งอยู่ในชีวิตของเราเอเมนไหมพี่น้อง
เอเมน
เอเมนให้เราสรรเสริญนมัสการเพลงนี้ร่วมกัน เอเมนพระบิดาพระเจ้าผู้สถิตขอทรงประทับ ท่ามกลางเราณที่แห่งนี้ พระบิดาผู้ทรงเมตตา ข้าวิงวอนเฝ้าทูลพระองค์โปรดทรงรับฟัง ถ้อยคำของใจพี่น้องเปล่งเสียงออกจากใจของพระนมัสการพระองค์โปรดทรงนำให้คนมากมาย ได้เข้ามาในทางพระองค์เปลี่ยนแดนมืดมน สู่ความงดงามเพื่อทุกคนจะก้มกราบ คนจะ มา กราบนมัสการเพื่อทุกวิญญาณจะเป็นใจ แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์เพียงผู้เดียว แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพียงสรรเสริญร้องออกไปโปรดเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันว่าเป็นใจ ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ เอเมนพระองค์จะทรงนำให้คนมากมาย เข้ามาประทับอยู่ในจิตใจของพระองค์และพระองค์จะทรงอยู่กับเขา โปรดทรงนำให้คนมากมาย ให้แผ่นดินได้เป็นพระพรประกาศพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่เพื่อทุกๆคนจะมา เพื่อทุกคนจะ มา กราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทยพี่น้องท่อนนี้พร้อมกัน แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพียงสรรเสริญร้องออกไปโปรดเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันว่าเป็นใจ ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ เอเมน เอเมน และเราจะก้มกราบนมัสการแด่พระองค์ เราจะก้มกราบนมัสการแด่พระองค์พร้อมกัน เพื่อทุกคนจะ มา กราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณ
จะเป็น
ให้จิตใจของเรานมัสการพระองค์เพื่อทุกคนจะ มา กราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณ จะเป็นใจ ให้ชีวิตของเรานมัสการแด่พระองค์
เพื่อทุก
คนจะ มากราบนมัสการเพื่อทุกวิญญาณจะเป็นใจ พี่น้องพร้อมกัน แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปโปรดเทพระพรความรักมากมายให้ทุกคนโห่ร้องด้วยกันว่าเป็นใจ ให้แผ่นดินนี้อีกสักครั้งหนึ่งพี่น้องให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ นี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปโปรดเทพระพรความรักมากมายให้ทุกคนโห่ร้องด้วยกันว่าเป็นใจ ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์เอเมนฮาเลลูยาขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราในเช้าวันนี้ ที่แผ่นดินของพระองค์จะตั้งอยู่ในจิตใจของเรา เอเมน
ให้แผ่นดิน
นี้เป็นของพระองค์ เอเมนตบมือสรรเสริญถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเราให้แผ่นดินของพระองค์ นั้นมาตั้งอยู่ในชีวิตของเราเอเมน เอเมนและให้ชีวิตของเรานั้น ถูกจัดเตรียมโดยพระเจ้าของเราแด่พระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม เอเมน พี่น้องครับการดำเนินชีวิตของเรา พระเจ้าทรงให้เราได้ตามสิ่งที่หวังตามสิ่งที่เราคิด หรือตามสิ่งที่เรานั้นได้ทรงวางแผนไว้ และบ่อยครั้งที่ เราก็หลงลืมไปกับ สิ่งที่เราได้รับมา เราหลงลืมพระเจ้า เราหลงลืมการรับใช้เราหลงลืม การถ่อมตัวเองลง เราหลงลืมไปว่า เมื่อยามที่เรามีปัญหาพระเจ้าทรงเข้ามาช่วยเรา พระองค์เข้ามา แก้ไขปัญหา ให้เรามากมายเพียงใด ในพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อที่30ได้กล่าวว่า พระเจ้าจะต้องยิ่งใหญ่ขึ้น แต่ข้าพเจ้านั้น จะต้องด้อยลง นั่นคือการให้เราถ่อมตัวเองลงวางตัวเองลงวางความสำเร็จนั้นลง และให้พระเจ้าของเรานั้นยิ่งใหญ่ขึ้นมอบความสำเร็จนี้ให้กับพระเจ้าของเรา ให้พระเจ้านั้น เป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรา และในเช้าวันนี้ผมเชื่อเสมอว่า พระเจ้านั้นทรงเรียกให้พี่น้องนั้น กลับมาหาพระองค์ กลับเข้ามา จุดที่พระองค์จะทรงช่วยเหลือพี่น้อง กลับมาจุดที่มีเพียงพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้านั้นเคยทำ แต่เป็นความงามของพระองค์ ที่พระองค์ทรงช่วยเหลือลูก นมัสการเพลงนี้ร่วมกันเทียบพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ มนุษย์เป็นผู้ใด ที่พระองค์ต้องสนใจตัวข้า แต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง และทรงอยู่ไม่ไกล ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดนี้ พระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ ของตัวข้า เอเมนขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแผ่นดินในจิตใจของลูก เปลี่ยนแผ่นดินที่เคยแห้งแล้ง พระองค์เทฝนพรำทำให้ใจได้พบความชุ่มฉ่ำ จากเวลาที่เคยขัดสน พระองค์เติมหัวใจ ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดนี้ พระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทาง ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ ของตัวไม่ใช่ความดี ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะยำเกรงในพระองค์ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ ของตัวข้า ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ ของตัวข้า ผู้ทรงองค์พอพระทัย ในตัวข้า เอเมนใช่แล้วพระองค์ ขอพระองค์ทรงพอพระทัยในตัวของลูก ขอพระองค์เป็นที่พอพระทัย ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือเรา
เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขาความช่วยเหลือมาจากที่ใด ความช่วยเหลือของข้า
พี่น้องเปล่งเสียงออกมานมัสการพระเจ้าร่วมกัน
มาจาก พระเจ้าของข้า
เปล่งเสียงออกจากจิตใจของเราในเช้าวันนี้
ผู้ทรงสร้างฟ้า
ทรงสร้างฟ้า และส
และสวรรค์แผ่นดินโลกและสรรพสิ่ง
วรรค์
พระองค์ไม่ทิ้งให้ข้าสะดุดและล้มลง พระองค์ผู้อารักขาจะไม่เคลิ้มละไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นร่มเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาในทุกหนทางที่ข้าเดินไป แต่ความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว
อีกสักครั้งที่เราจะนมัสการพระองค์จากจิตใจของเราจากหัวใจของเราที่อยากจะนมัสการพระองค์
เมื่อข้าเงยหน้าดูภู เขา
ความช่วยเหลือมาจากที่ใด ความช่วยเหลือของข้ามาจากพระเจ้าของข้า ผู้ทรงสร้างฟ้าและสวรรค์แผ่นดินโลกและสรรพสิ่ง พระองค์ไม่ทิ้งให้ข้าสะดุดและล้มลง แต่พวกข้า
พระองค์ผู้อารักขา
จะไม่เคลิ้มหลับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นร่มเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาทรงทุกหนทางที่ข้าเดินไป และความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียวพี่น้องเปล่งเสียงออกมา พระองค์ผู้อารักขาจะไม่เคลิ้มหลับไม่ทอดทิ้งไป
พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นร่มเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาในทุกหนทางที่ข้าเดินไป
อีกสักครั้งหนึ่งแด่พระองค์ผู้ทรงอารักขาในชีวิตของเราพี่น้องเปล่งเสียงออกมาพร้อมกันเปล่งเสียงเพื่อนมัสการพระองค์ พระองค์ผู้อารักขาจะไม่เคลิ้มหลับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นร่มเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาในทุกหนทางที่ข้าเดินไป และความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียวความช่วยเหลือของข้า ความช่วยเหลือของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียวแต่ความหวังของเราอยู่ในพระเจ้าของเราเพียงผู้เดียว
เพราะความหวังของข้าอยู่ใน
พระองค์ผู้เดียว ในพระธรรมสดุดีบทที่1ข้อที่บทที่101ข้อที่5ถึงข้อที่8ได้กล่าวว่า พระยาเวห์ทรงเป็นผู้อารักขาท่าน พระยาเวห์ทรงเป็นร่มเงาเป็นมือขวาของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวัน ดวงจันทร์จะไม่ โจมตีท่านในเวลากลางคืน และพระเจ้าของเราจะอารักขาเราอารักขาชีวิตของเราอารักขาชีวิตของพี่น้องทุกๆคนในเช้าวันนี้เอเมนฮาเลลูยาให้เราตบมือสรรเสริญแด่พระเจ้าของเรา เอเมน เอเมนฮาเลลูยาขอเชิญที่ประชุมนั่งลงครับผม